ดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆเต้นแล้วก็ร้องเพลงไปกับครูตุ๊กนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นกันเลยค่ะ นับหนึ่งเป็นกบกระโดด นับสองว่ายน้ำเหมือนปลา นับสามวิ่งควบเหมือนม้า นับสี่บินเหมือนผีเสื้อ นับหนึ่งเป็นกบกระโดด นับสองว่ายน้ำเหมือนปลา นับสามวิ่งควบเหมือนม้า นับสี่บินเหมือนผีเสื้อ เด็กๆคะ วันนี้นะคะครูตุ๊กมีสิ่งของอะไรบ้างเอ่ยที่อยู่ในจาน เด็กๆเห็นกันไหมคะ อ้าว เรามาช่วยกันนับนะคะ ว่าสิ่งของที่อยู่ในจานมีอะไรบ้างและมีจำนวนเท่าไหร่ค่ะ เรามาเริ่มที่อะไรคะเด็กๆ มะเขือเทศ มีเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปค่ะ ไข่ดาว มีทั้งหมดกี่ใบคะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปค่ะ ผักกาดเขียว มีกี่ต้นคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สุดท้ายค่ะ ขนมคุกกี้ค่ะ มีเท่าไหร่คะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม อ่า เด็กๆก็เห็นแล้วนะคะว่าของที่อยู่ในจานมีจำนวนทั้งหมด สาม ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะครูตุ๊กจะพาเด็กๆไปรู้จักกับเลขสามกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกับเลขสามเลยค่ะ เด็กๆก็เห็นแล้วนะคะว่าเลขอะไรอยู่ที่ครูตุ๊กคะ เลขสามนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆก็ได้นับสิ่งของที่อยู่บนจานไปแล้วใช่ไหมคะ ว่ามีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่คะ สาม ใช่แล้วค่ะ เลขสามนะคะ ก็จะมีสิ่งของทั้งหมดสามอย่าง อ่า เด็กๆดูนะคะ เรามานับอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ มาเริ่มนับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ผักกาดเขียวมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ สามต้นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามานับขนมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ขนมก็มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ สามชิ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามานับไข่ดาวกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ไข่ดาวก็มีทั้งหมด สามฟองนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ อ่า มะเขือเทศค่ะ หนึ่ง สอง สาม เด็กๆก็ได้รู้ค่าจำนวนของเลขสามกันแล้วนะคะ ว่าเลขสามต้องมีสิ่งของจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ต้องมีสามอย่างเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆรู้ค่าจำนวนเลขสามแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนกันเลยดีกว่า เด็กๆมาดูวิธีการเขียนกันเลยค่ะ เริ่มจากโค้งก่อนนะคะเด็กๆ โค้งเข้า แบบนี้ค่ะ แล้วก็โค้งออก แล้วก็โค้งเข้ามา ก็จะกลายเป็นเลขสามนั่นเอง อ่า อีกครั้งหนึ่งนะคะ โค้งเข้าค่ะ ตุ๊ดจุดจุดจุดแบบนี้นะคะ โค้งออก ตุ๊ดตุ๊ดจุดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อ่า ก็จะได้เลขสามแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ งั้นเดี๋ยวเด็กๆไปฝึกทำในใบงานกันนะคะ ค่ะเด็กๆเรามาดูที่ใบงานนะคะ คำสั่งนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนับลูกแก้วค่ะ อ่า ลูกแก้วนี้นะคะ แล้วก็ระบายสีค่ะ ลูกแก้วมีทั้งหมดเท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่าเราจะเขียนเลขสาม เพราะฉะนั้นเราจะบา-เราจะระบายสีลูกแก้วแค่สามลูกเท่านั้นค่ะเด็กๆ อ่า ครูตุ๊กจะใช้สีเหลืองก่อนนะคะ อ่า เด็กๆก็ระบายสีลงไปเลยค่ะ ต่อไปครูตุ๊กจะใช้สีเขียวค่ะ แล้วก็สีแดงค่ะเด็กๆ อ่า ครบสามหรือยังนะ เด็กๆลองช่วยนับสิ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ เราต้องระบายถ้วยของเราด้วยนะคะ จะได้สวยๆค่ะ อ่า ตุ๊กเอาถ้วยสีฟ้านะคะ นี้เลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็โยงลูกแก้วมาใส่ถ้วยได้เลยค่ะ อ่า ลูกแก้วที่หนึ่ง สอง สาม เท่านี้เองค่ะเด็กๆ ทำได้ไหมคะ ทำได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้นะคะ ครูตุ๊กก็สอนเด็กๆเขียนเลขสามแล้ว เราลองมาเขียนเองกันดูนะคะ เด็กๆเตรียมดินสอค่ะ นะคะ เรามาเริ่มเขียนเลขสามตัวที่หนึ่งกันเลยค่ะ เด็กๆโค้งนะคะ เข้า ออก แล้วก็เข้าค่ะ แบบนี้นะคะ ตัวที่สอง อ่า ตัวที่สามเลยค่ะ โค้งเข้า โค้งออก แล้วก็โค้งเข้าค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ โค้งเข้า โค้งออก แล้วก็โค้งเข้าค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ โค้งเข้า ออก แล้วก็เข้า อ่า เสร็จหรือยังคะเด็กๆ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเขียนได้เหมือนครูตุ๊กไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูใบงานแผ่นที่สองกันเลยค่ะ อ่า ดูเลยค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆวงกลมภาพที่มีจำนวนสาม เด็กๆก็ต้องนับก่อนค่ะ อ่า เรามานับที่มะเขือเทศสิคะ มีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง ต้องวงกลมไหมคะ ไม่ต้องนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศมีแค่สองผลเท่านั้นเอง อ่า เรามาดูพริกหวานค่ะ พริกหวานมีเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม อ่า พริกหวานมีจำนวนทั้งหมดสามผล เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ นี้เลยนะคะ อ่า ต่อไปฟักทองค่ะ ฟักทองมีเท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องวงไหมคะ ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าฟักทองมีตั้งสี่ผลนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆมาดูตัวเลขข้างล่างค่ะ มีเลขสามแอบซ่อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวครูตุ๊กจะใช้สีเขียวนะคะ วงกลมเลขสามที่ซ่อนอยู่ค่ะ เด็กๆมองหาเลยค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า ช่วยกันมองนะคะ อ่า ครูตุ๊กเจอแล้วค่ะ ตัวที่หนึ่ง อ่า นี่เลย อ่ามีอีกไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองมองดูสิ อ่า อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อ่า เก่งมากเลย ครบหรือยังคะเด็กๆ ครบแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งผลงานมาให้ครูตุ๊กดูด้วยนะคะ ครูตุ๊กจะรอชมเด็กๆ อยู่ทางไลน์นะคะ สำหรับวันนี้ครูตุ๊กลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ